ชีวิตก็เหมือนการทำอาหาร บางครั้งก็ต้องใส่ส่วนผสมที่ไม่คาดคิดลงไป เพื่อให้ได้รสชาติที่แปลกใหม่และน่าจดจำ การปกครองประเทศขนาดใหญ่ ควรทำด้วยความระมัดระวังอ่อนโยน เหมือนการปรุงอาหารจานเล็ก ไม่ควรใช้ไฟแรงเกินไป ไม่ควรขยับหรือกวนซ้ำๆจนเสียรสชาติ ความสุขไม่ได้อยู่ที่การมีทุกสิ่งทุกอย่าง แต่อยู่ที่การรู้จักพอและชื่นชมสิ่งที่มี ต่อให้ต้องวางบางสิ่งไว้ข้างหลัง หากใจยังไม่แพ้ ก็กลับไปเริ่มใหม่ได้เสมอ อย่าดูถูกตัวเอง แม้ในวันที่ดูไร้ค่า ชีวิตยังมีโอกาสเสมอ แม้ปลาเค็มก็ยังตั้งตัวได้